อ้าวเงิบ ร้านกาแฟ โต้รัวๆ นางเอกเมาแล้วขับ ไม่เคยทำงานที่นี่ เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2023 มีรายงานว่า เมกะคอฟฟี่ ร้านกาแฟชื่อดังที่อดีตนางเอกสาวคิมแซรนออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เธอทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์หารายได้เลี้ยงครอบครัวที่นี่ หลังเจอมรสุมคดีเมาแล้วขับ บอกกับสื่อว่าดาราสาวไม่เคยเป็นพนักงานของพวกเขาไม่ว่าจะสาขาไหน ตัวแทนจากบริษัทดังกล่าว เราสามารถยืนยันได้ว่าคิมแซรนไม่เคยทำงานเป็นพนักงานพาร์ทไทม์กับร้านไหนในประเทศ เจ้าของสาขาดังกล่าวมีพนักงานพาร์ทไทม์ที่เป็นเพื่อนกับคิมแซรน แต่เจ้าของบอกว่าคิมแซรนไม่เคยทำงานที่นั่น เมกะคอฟฟี่กล่าวต่อว่าเพื่อนของคิมแซรนออกจากงานที่นั่นแล้วเมื่อเดือนกันยายน 2022 และพวกเขาไม่ทราบว่าภาพถ่ายมาได้อย่างไร ภาพที่ถ่ายในครัวมืดๆ ไม่ใช่ของร้านเรา ร้านของเราไม่มีครัว อบแยก คิมแซรนโพสต์ภาพของตัวเองในไอจีเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ที่ทำงานในร้านกาแฟที่ดูเหมือนจะเป็นสาขาของเมกะคอฟฟี่